โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาติววิชา Abstract Data Type ให้เบื้องต้นนะ เพราะว่าเราหลังจากที่เราเนี่ยได้ฟังเพื่อนๆที่ไปเรียน Abstract มาแล้วบอกว่ากูทำไม่ได้ <laughs> เออเนาะบอกกูทำไม่ได้ กูอ่านไปไม่ตรงอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ก็มันก็เป็นสิ่งที่ผมที่เอ่อตัวผมเองก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะว่าเออไงอะคือเพื่อนเราเจอวิกฤตนะครับ เพราะว่าการที่คุณไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Linked List เลยนะ Doubly Linked List ช่างมันไม่เป็นไร เราลืมมองข้ามกันได้ แต่ว่า Linked List คุณควรที่จะรู้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Recursion เนาะซึ่งคุณจะได้เจอในเร็วๆนี้ วันนี้เนี่ยเราก็จะสอนเรื่องของ Recursion กันก่อนเลย เพราะว่า Recursion เนี่ยคุณจะได้ใช้หนักหน่วงในช่วงของ tree ก็คือ data type ที่เป็นเอ่อ tree นะเดี๋ยวผมเปิดหน้าจอแป๊บหนึ่งโอเคเอ่อคลิปนี้ไม่รู้จะเป็นสาธารณะได้เปล่านะ เพราะว่าไม่รู้ว่าอาจารย์จะยอมให้เปล่านะ เพราะว่าคือเราก็พยายามติวให้เท่าที่จะติวให้ได้แล้วกันนะ คือเราไม่สามารถที่จะแบบสอนได้ทุกอย่างนะ เพราะว่าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมเรียน abstract ผมได้แค่ B ไอ้เพื่อนที่ได้ A มันไม่มาสอนเนี่ยน่าโมโหตรงเนี้ยไอ้ช่างเถอะ มันอยู่ที่คนเนาะ โอเค เอ่อ อยู่ตรงไหนนะ อยู่นี่ รีโมท โอเค อ่ะ ซื้อมาสามร้อย <laughs> ได้ใช้ ได้ใช้สามสามวิดีงามจริงๆ <laughs> โอเค ช่างมันเถอะ เอาล่ะ เดี๋ยวเปิดมีโบให้แป๊บหนึ่งนะ ที่จริงน่าจะใช้ OneNote เนาะ โอเค ขอโทษที อันนี้เป็นเรื่องของเคลมสินค้า เพิ่ง เพิ่งจบ เพิ่งจบงานไปวันเนี้ย ตอนบ่ายสองเปล่าหรอกตื่นมาตอนตอนบ่ายโมง <laughs> เออนะ เออ นี่ก็ตีจะตีสองนะ เดี๋ยวจะโอเค เดี๋ยวจะพยายามรีบสอนให้ โอเค อันนี้เป็นเรื่องของ abstract เนาะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดอีกอันหนึ่งให้เลย โอเค วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่อง recursion กันเนาะ โอเค เดี๋ยวเซฟเขียนชื่อไปก่อน recursion มีอยู่สองเรื่องที่จะติวให้ในเอ่อครั้งนี้ในไม่ใช่ในคลิปนี้อย่างเดียวนะ มันจะจะมีอีกคลิปหนึ่งซึ่งเราจะทำแยกเป็น part นะ อันนี้เป็น part หนึ่งเดี๋ยวจะมีอีก part หนึ่งจะเป็นเรื่องของ linked list part แรกเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่อง recursion โอเคเนาะ recursion เนี่ยถ้าแปลออกมาเนี่ยมันแปลว่าอะไรเหรอ มันแปลว่า เดี๋ยว ฟัง เอ้ย ผมไม่เข้าใจว่า เอ่อ Good Note มันทำไมมันไม่ใช่ Good Note โน้ตมีโบมันแบบเด้งรัวๆเลยวะผมเอาเอามือเนี่ยทาบลงไปแล้วมันก็เด้ง โอเค มันก็คืออะไรเหรอ มันก็คือว่า เวียนเกิดครับ เอ้ย มันเขียนไม่ติดวะ มันคือเวียนเกิด ยังไงอะ สมมุติว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมกระแทก อะไรปะวะ เดี๋ยวมัน คือผมเอาดินน้ำมันอุดไว้ตรงที่เป็นเอ่อตรงคมๆอ่ะ ผมกลัวว่าถ้าผมดันไปมากๆ แล้วมันโผล่เหลี่ยมมาแล้วบาดขาผม เออเขาไม่มีที่ที่ใส่กั้นไว้ให้เลยอ่ะ เออก็ก็ดีเลยนะ ชิบหาย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเวลาสักครู่นะ ผมไม่รู้จะมีโอกาสให้ไลฟ์สดป่ะนะ ถ้าไลฟ์สดก็เนี่ยเวลาประมาณเนี้ยจะไหวกันเหรอ หลับกันหมดแล้วนี่ เออ โอเค มันเกิดเนาะ ถ้าเรา ให้มันเห็นภาพกว่านี้ มันจะเป็นคำสั่งประมาณนี้ สมมุติว่า เอ่อ คุณแม่หรือคนในบ้านสั่งให้คุณ เอ่อ ทำความสะอาดบ้านเนาะ สมมตินี่คือห้องหนึ่งห้องที่เขาอยากให้คุณทำเนาะ สมมติไว้ก่อน อาจจะมากกว่านี้แต่ก็ช่างเถอะ อันนี้แค่จำกัดพื้นที่ไว้แค่ห้องหนึ่งห้อง โอเคเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ นี่ ไอ้ตรงสีแดงคือเขาอยากให้คุณทำความสะอาดเนาะ คุณก็ต้องเอาไม้ถูพื้นหรือเอาผ้าเนี่ยสไลด์ไปตามสีสีแดงๆเนี่ย แล้วแม่คุณมาดูหรือพ่อคุณมาดู เขาบอกว่ายังไม่สะอาดทำใหม่ จนกว่าจะสะอาด ไอ้คำว่าจนกว่าจะสะอาดนี่แหละ เดี๋ยวผมเขียนให้มันเต็มคำนะ ทำ เช็ดบ้าน เดี๋ยว พื้น โอเค เอ่อ ถ้า ถ้า เอ่อ คลิปนี้ออกแล้วเสียงมันดังแจ้งด้วยนะ จะได้ปรับไมค์ให้ โอเค อย่างตรงเนี้ยคำสั่งคือ เวลาจะหุบมันก็หุบยากจังเนาะ โอเค อันเนี้ยคือเช็ดพื้นบ้านจนกว่าจะสะอาด คุณเห็นอะไรไหม แค่คำเนี้ย เป็นโค้ด เป็นฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันได้เลยนะ คุณเห็นคำว่า จนกว่าจะสะอาดไหม ผมไฮไลท์เป็นสีส้มก็ได้ ไอเนี่ย คุณสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า ไอตรงที่ผมไฮไลท์สีส้มเนี่ย มันคือ base case ครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณสั่งให้ทำครับ เดี๋ยวไฮไลท์คนละสีกันเนาะ เป็นสีม่วงกันเนาะ สีม่วง อันเนี้ยคือสิ่งที่มันต้องการให้คุณทำ ผมอยากจะ ไม่มีเงินซื้อ Apple อ่ะ ขอโทษนะ Samsung แม่งก็ไม่มี มันแบบว่าตอนเรามีตังก็ไม่ยอมขายหมด ก็มีแต่ Xiaomi เนี่ย เออ ก็ <laughs> ดีงามเนาะ โอเค เอาละ ตรงนี้เนี่ย สมมุติว่าเราจะต้องใช้ไอ้ตรงเช็ดพื้น เช็ดพื้นบ้านเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้นะมันก็คือ สิ่ง มันง่วงๆเนาะแต่ก็ต้องทำอะสิ่งที่เอ่อต้องทำ โอเค เดี๋ยวเราทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะ ฟังก์ชันเวียนเกิดเนี่ย ถ้าคุณลองมาเปรียบเทียบในชีวิตประจำวันคุณเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ย คุณพ่อหรือแม่คุณเช็ดให้ให้คุณสั่งให้คุณเช็ดพื้นให้สะอาด เขาก็จะสั่งแค่เนี้ยเขาสั่งแค่ไอ้ที่ผมเขียนสีดำเนี่ย เช็ดพื้นบ้านจนกว่าจะสะอาด คุณได้ยินคำเนี้ย คุณจำไว้ดีๆนะ ไอ้ตรงที่ผมไฮไลท์สีส้มเนี่ย คือ base case ก็คือจนกว่าจะสะอาด ถ้าไม่สะอาดก็ทำไปเรื่อยๆ จริงไหมเออ โดยที่การสิ่งที่เขาต้องการให้คุณกระทำเนี่ยคือเช็ดพื้นบ้าน ใช่ไหมเออ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ความสัมพันธ์ของไอ้สองไฮไลท์ตัวเนี้ย มันคือตรวจเงื่อนไขฮะ เหมือนพ่อคุณอะหรือแม่คุณอะมานะมาดูพื้นบ้านที่คุณทำความสะอาดเนี่ยเขาก็มาดูนะ วาดสีอะไรดีวะ สี สีไม่สีม่วงนะสีเขียวก็ได้อะเนี่ยเขาก็มาดู ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่เป็นสีเขียวเนี่ย มันคือเงื่อนไขระหว่างสองตัวนี้ นี่ จะมี dependence กันนะ ก็คือว่ามีเขาเรียกว่าพึ่งพากัน ก็คือว่า โอเค ให้อันเนี้ยสมมุติว่าฟังฟังก์ชันเนี้ยคือเช็ดพื้นบ้านเนาะ เราก็ถามว่าถ้าอย่างอีพ่อ อีพ่อมาดูนะ อีพ่ออีแม่มาดูนะ นี่นะ ตรงสีแดงน่ะสะอาดไหม ไม่สะอาด ให้ทำใหม่ ก็คือให้เช็ดพื้นบ้าน ดูอีก พอทำไปอีก สะอาดยัง ยังไม่สะอาด อ่ะ ไปทำใหม่ ไปเรื่อยอ่ะ จนกว่าจะสะอาดแล้วหยุด นี่คือ recursion เป็น recursion ได้แล้วนะ เพราะคุณเจอ base case แล้วคุณก็เจอสิ่งที่คุณต้องทำ โอเคเนาะ ก็จะประมาณนี้ มันก็เป็นอย่างนี้เนาะ คือที่จริงมันต้องเขียนแบบนี้นะ แป๊บนึงนะ มันต้องเขียนอันเนี้ย เป็นอันที่หนึ่ง ส่วนอันเนี้ย เป็นอันที่สอง cycle มันจะหมุนอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะจนกว่าจะเข้าเงื่อนไขถึงหยุด ซึ่งคุณจะใช้ while loop ก็ได้ แต่ว่าบางกรณีมันยากที่จะใช้ while loop เช่นคุณคำนวณหา factorial ยากมากเลย แต่เดี๋ยว by anyway เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟัง โอเคเนาะ เอาละ ถ้าผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นโค้ดจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็นอย่างนี้ ผมจะเขียนเป็นโค้ดเป็นแบบ pseudo code แล้วกันเนาะ ชื่อฟังก์ชันว่าทำความสะอาดบ้านเนาะ ก็คือเช็ดพื้นบ้าน ยังเขียนไม่ถูก ยังเขียนแบบเขียนเขียนแบบชื่อฟังก์ชันไปโง่ก่อนนะฮะ แล้วบอกว่า if สะอาด if พื้นบ้าน เขียนแบบง่ายๆ พื้นบ้านสะอาด ซึ่งเอ่อถ้าท่านผู้ชมมาดูแล้วเซียนๆนะจะบอกว่าทำไมเขียนเงื่อนไขคลุมเครือ อันนี้คือยังไม่ได้ซีเรียสในตรงนั้น แค่แบบอยากให้คุณเห็นภาพมากที่สุดว่า recursion เนี่ยกับชีวิตจริงของคุณน่ะจะประมาณนี้ และให้คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณเขียนโค้ดแล้วคุณจะต้องการให้มันเป็นแบบ recursion คุณจะทำยังไง นี่แหละคือหัวใจหลักสำคัญเนาะ พื้นบ้านสะอาดไหม ถ้าใช่ก็คือหยุดทำหยุด หยุดแล้ว หยุดนะฮะ ส่วนที่เหลือ else ใช่ไหม ก็จะเป็นอะไร ก็ก็คือเช็ดพื้นบ้านเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนเป็นไฮไลท์สีใหม่ สีม่วงเนาะ ก็คือสีเดิม แล้วก็สีส้มเป็นสีนี้ นี่ คุณเห็นอะไรยัง สิ่งที่ผมไฮไลท์ด้านบนเนี่ย แปลงมาเป็นโค้ดจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือ recursion จ๋าๆเลย เขียนแบบนี้แหละ อันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆในเรื่องของ recursion ประมาณนี้ คุณต้องหา base case ให้เจอ แล้วคุณก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่ต้องทำอ่ะคืออะไร แค่นี้เลย คอนเซ็ปต์เท่านี้ เอาละ เราอธิบายมายืดยาวแล้ว เราลองมาใช้ความรู้ในเรื่องของ recursion ที่ผมอธิบายเมื่อตะกี้ มาลองเขียนโค้ดจริงๆกันดีกว่า ซึ่งก่อนที่คุณจะเขียนโค้ดจริงๆ คุณจะต้องวางแผนให้เรียบร้อยก่อนว่า เฮ้ย มันโอเคไหม มันใช้ได้หรือเปล่า โอเคเนาะ เริ่ม ผมมีโจทย์อยู่โจทย์หนึ่งเป็นคณิตศาสตร์ ซึ่งใครเรียนม.ปลายมาคุณต้องรู้ หรือคุณจะใช้คำว่าเครื่องหมายตกใจ factorial ครับ สมมุติว่าผมให้เป็นสอง fact เท่ากับสอง เพราะอะไรเหรอ เพราะมันคือสองคูณหนึ่ง คุณเห็นค่อยๆดูไปเรื่อยนะ ถ้าผมบอกว่าสาม fact ผมตอบว่าหก ทำไมเป็นหกอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันคือสามคูณสอง fact ก็คือเอาจากด้านบนเนี่ยมาคูณจริงไหม มันก็คือสามคูณสองคูณหนึ่งอะไร ถ้าผมเปลี่ยนเป็นห้า fact ผมตอบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะต้า อะไรเนี่ย มันเกิดจากห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง จริงหรือไม่ครับ อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะเขียนเป็นกรณีแบบแบบเนี้ย ให้มาเป็นแบบเนี้ย คุณจะทำยังไงดี ในเมื่อมันเป็นคณิตศาสตร์เนาะ คุณก็ต้อง คุณก็ต้องเขียนให้มันเป็นคณิตศาสตร์ เป็นฟังก์ชันนั่นเอง อ่า คุณคุณยัง คุณลองเขียนให้มันเป็นฟังก์ชันให้มันดูง่ายเหมือนไอ้ด้านขวา ด้านซ้ายตรงนี้ ไม่ใช่ด้านขวานะ ด้านซ้ายตรงนี้นะ โอเค คุณลองจับทางดูดีๆนะ ถ้าผมลองเปลี่ยนใหม่เป็นห้า fact เหมือนเดิมนะ แต่ผมไม่เขียนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย ผมเขียนลองเขียนเป็น ห้า ลองทำตามผมนะ ห้า ก็คือไอ้ สีแดงตรงนี้ กับสีแดงตรงนี้ มันคือตัวเดียวกัน คูณ วงเล็บ ห้า ลบ หนึ่ง ใช่ไหมอ่า ผมไฮไลท์เป็นสีแดงเสมอนะ ให้ให้คุณเห็นภาพไปเรื่อย เดี๋ยวผมไฮไลท์ทีเดียวดีกว่า เอ่อ บวก คูณ ผมไม่เอาใช้ห้า ห้า x ห้า คูณแบบนี้ ผมใช้เป็นอย่างนี้ดีกว่า จะได้เห็นง่ายๆ ผมถามว่า ตรงเนี้ย เหมือนกับข้างบนไหม เหมือนนะ เหมือนนะครับ ห้าลบหนึ่งได้สี่จริงไหมเนี่ย นี่ไงเนี่ยห้าลบหนึ่งเนี่ยได้สี่ เอ้ยผมสีมันไม่ดีอันเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหม เหมือนกันเลย ตรงนี้แล้วตรงนี้เนี่ย นี่ด้วยนี่ด้วย ตรงนี้สีแดงนะเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วถ้าผมลองเขียนให้มัน เป็นสมการตายตัวทำยังไงดี ผมก็จะเขียนแบบนี้ ผมลองพิจารณานะห้ามันก็คือตัวเดิม แล้วถ้าผมอะไม่ใช้ห้าผมใช้เป็น n fact ขอโทษนะครับผมผมเปลี่ยนเป็นผมเปลี่ยนสีก่อนแล้วก็เปลี่ยนนี่ก่อน n fact สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ n คูณด้วย เอ่อผมเขียนอาจจะเขียนสมการไม่ถูกนะ n เอ่อลบ summation ของ x โดยที่เอ่อ x เท่าเริ่มที่เอ่อมันต้องเริ่มที่หนึ่งเนาะ จบที่ n ลบหนึ่ง ประมาณนี้ก็คือห้าลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ไปเรื่อยแต่จะไม่เป็น n เลย จะไม่ใช่จบที่ n จะเป็นจบที่ n ลบหนึ่ง โอเคนะมาจะประมาณนี้ ที่จริงถ้าเป็นนักคณิตศาสตร์จะเถียงผมเลยเขียนแบบนี้ผิดใช่ครับผิดครับเพราะว่ามันไม่มันต้องเขียนเป็นอนุกรม มันต้องเป็นห้า ห้าลบหนึ่ง ห้าลบสอง ห้าลบสามไปเรื่อยซึ่งผมอาจจะเขียนสมการผิดก็ได้นะแต่นี่คือผมอยากให้คุณเห็นภาพว่าผมกำลังจะแปลงจากไอ้ตรงที่มันยากๆเลยตรงเนี้ย factorial เนี่ยที่ผมไฮไลท์ด้านบนเนี่ย มาเป็นด้านล่างเนี่ยด้วยวิธีการแบบนี้ครับผมเนี่ย ฉันจะพ่อฉันให้เช็ดพื้นบ้านเนี่ย พ่อมาดูมันยังไม่สะอาดอ่ะเองก็เช็ดต่อไปเรื่อยแล้วกันไปเรื่อยจนกว่าจะสะอาดแบบเนี้ย อันนี้ก็เหมือนกันก็เปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนจากไอเช็ดบ้านเป็นเฮ้ยเป็นมันมันถึงเลขหนึ่งยังวะไม่ถึงเลขหนึ่งก็มันก็เองก็คูณไปเรื่อยนะจนกว่าไอตัวคูณร่วมเนี่ยเป็นเลขเป็นหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องคูณแล้วหมายถึงผลลบอะ เหมือน อ่ะคูณไปเรื่อยจนกว่าผลลบที่เอามาคูณเนี่ยเป็นหนึ่ง ค่อยมาคุยกันเนี่ย เอาละผมจะลองไฮไลท์ดูนะว่าตรงไหนเนี่ยถ้าผมเทียบจากด้านซ้ายเนี่ย กับสมการตรงนี้เนี่ย อันไหน มันจะเหมือนมันจะเหมือนกับอันไหนบ้างโอเคเนาะ โอเคเราเริ่มจากสีม่วงกันเลยเนาะก็คือตรงนี้สีม่วงเช็ดพื้นบ้านคืออะไร นั่นก็คือตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้นะ ส่วน base case อ่ะก็คือตรงนี้ อืม สีม่วงยังไม่จบยังมีอีกนี่ไง อืม ใช่แล้ว นี่แหละ ผมแปลงจากด้าน เอ่อด้านขวามาเป็นด้านซ้ายให้คุณเห็นประมาณนี้ครับ base case อยู่ตรงนี้ครับคือ n ลบหนึ่งคือสิ้นสุดที่ n ลบหนึ่ง ส่วน ถ้าไม่ใช่ก็เองก็ทำต่อไปแล้วกันแต่แต่เราจะไม่ได้แบบให้ทำแบบโง่ๆอย่างนี้คือเราจะต้องโยนค่าที่เปลี่ยนแปลงไปให้มันจนกว่าจะเจอ base case มันจะเป็นอย่างนี้เนาะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเขียน factorial ให้คุณดู ไป ปิดจอแป๊บนึงโอเค มาเอาละเดี๋ยวเราจะมาพาคุณเขียนโค้ดกันนะโอเค เอ่อเดี๋ยว factorial เดี๋ยวผมลบทิ้งไปเลยตรงนี้ เปิด วี เอส Code ขึ้นมาโอเคนะ โอเคอันนี้ผมปัจจัยมันหายไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะเขียนตามสไตล์ผมไปก่อนแล้วกันนะคือตรงนี้ผมจะอธิบายนะว่ามันเขียนเป็นยังไงอะไรยังไงนะเพราะว่าผมว่าผมน่าจะสอนแล้วเนาะภาษา C plus plus หรือไม่ได้สอนคุณน่าจะอ่านเองได้ นะครับโอเคเนาะ โอ้ยขอโทษผมพิมพ์ผิด เอ่อผมส่งเป็นตัวแปร int ก่อนเนาะ fact แค่นี้เลย ผมเขียนแบบแบบนี้ไปก่อนนะ โอเค ผมได้ตั้งเงื่อนไขไว้ว่าถ้าไม่ใช่ n ลบถ้าไม่ใช่ n ลบหนึ่งเนาะ คือถ้ามันไม่สุดสุดที่ n ลบหนึ่งก็คือทำต่อไปเรื่อยๆตามนี้เนาะถ้าเดี๋ยวผมจะสดโยนตัวแปรไปด้วยนะ int เอ่อ int n แล้วกันนะ ถ้า n เอ่อมัน ผมให้มันอยู่ที่หนึ่งถ้า n เท่ากับหนึ่งปุ๊บ return หนึ่งก็คือโยนหนึ่งไปเลยไม่ต้องคิดเยอะพอละ ถ้าไม่ ก็ fact ตามนี้ครับ แต่อย่าพึ่งนะผมยังเขียนไม่จบ ไม่ต้อง return zero ก็ได้นะมันจะเป็น เอ่อ fact ห้าก็ได้อะแล้วผมลองรันดูนะ ดูซิจะไล่ร้อยยี่สิบไหมโอเคผมอาจจะผิด เอ่อเดี๋ยวผมผิดตรงไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออใช่ใช่ผมผิดเพราะว่าผมยังไม่ได้บอกประกาศตัวแปรตรง int n ตรงนี้ โอเค เอาใหม่ ผมลองรันใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาทำไมอะ เอออ๋อ อืม อืมไม่ใช่ n เท่ากับหนึ่งดิ ขอโทษนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมหยุดคลิปแป๊บหนึ่งก่อนผมหลงหลงลืมลืมมันนะโอเคผมแก้มาละ ก็คือผมเขียนผิดโอเคนะผมต้องเขียนแบบนี้คือ return อย่างเดียวเนาะขอโทษที่ผมผมผมเริ่มเบลอๆละโอเคมา เอฟ ห้า ลองดูน่าจะได้แล้วนะ โอเคได้ละผมเขียนผิดเองอะขอโทษทีโอเค อันนี้ก็จะเป็นกรณีของ factorial เนาะอันนี้จะเป็นเรื่องของ recursion โอเคตรงนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผมอะมีถังใบหนึ่งหรือกล่องกล่องหนึ่งก็ได้ผมเอาผมดองเลขห้าดองเลขสี่ดองจะจะไปถึงเลขหนึ่งพอถึงเลขหนึ่งปุ๊บเอาเลขหนึ่งตั้งคูณด้วยเลขที่อยู่ในถังอะเอามา top ขึ้นมาแล้วก็ป๊อปทิ้ง top ขึ้นมาแล้วก็ป๊อปทิ้งมันจะเป็นหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าผมจะได้ร้อยยี่สิบขึ้นมาทันที คือคือเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวผมเขียนให้ดู ว่าอันนี้คือการทำเอ่อ recursion มันจะประมาณนี้ หนึ่งนะ เป็นห่วงอะ่ะคือถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้คือคุณแตกแน่นอนอะ่ะเรื่อง tree เพราะว่าคุณจะหนักหน่วงเรื่อง recursion มากๆเลยโอเค สมมุตินะผมมีถังใบหนึ่ง อ่ะเดี๋ยว ผมเก็บเลขห้าไว้ก่อน ว่ามันยังไม่ใช่หนึ่งนี่ใช่ไหมเราคุยกันแล้วอ่ะเนี่ย หนึ่งป่ะเนี่ยไม่ใช่เก็บไปอ่ะในในในไปอยู่ในถังไป โอเคแล้วก็เอาห้ามาลบหนึ่งแล้วก็มาเช็คดีว่าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งยังก็ยังไม่ใช่หนึ่งหรือเปล่ามีเป็นสี่อ่ะเอาสี่เก็บไปเอาสี่มาลบหนึ่งอีกก็โอเคมันไม่ใช่เออไปเลยจนมาเจอเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไม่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 เก็บนะ จับมาตั้งเพราะว่ามันใช่แล้วไงก็คืนมาหนึ่งและเสร็จปุ๊บถูกป๊อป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 หมดเลยนะ top ก่อน สองโอเคป๊อปทิ้ง อ่ะ เอ่อ โอเค ลบทิ้ง แหมไอ้สัตว์ตรงนี้หายเร็วเนาะ โอเค อ่ะ ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ สี อ่ะ หาย อ่ะ อ่ะ โอเค หมดแล้ว empty stack แล้วก็เอาผลคูณตรงเนี้ยไปคิด คุณจะได้ ร้อยยี่สิบ ออกมา ผมถามว่า หนึ่งคูณสอง กับ สองคูณหนึ่ง เหมือนกันเนาะ ผมถามว่า เอ่อ m คูณ n เท่ากับ m n คูณ m ไหม ใช่ ผมถามว่า x คูณ x dot y กับ y dot x มีค่าเท่ากันนะ โอเคนะ ซึ่งมันก็กลายเป็นว่า ห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง ก็ไม่ มันก็ได้เท่ากับ หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้า เหมือนกัน คุณจะได้คำตอบเหมือนกับไอ้ที่เราคิดไว้เป๊ะๆนะตรงนี้เลย โอเคครับ วันนี้ก็จบกันไปเรื่องของ เอ่อ recursion นะครับ ถ้าคุณสงสัยตรงไหนคุณถามมาได้เลยนะ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นช่วงวิกฤตของพวกคุณแล้วเนาะ เรื่องของ recursion ถ้าคุณไม่รู้เรื่องคือแตก โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเรื่องของ link list กันเลย โอเค เอาละไปเจอกัน